สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะทุกคน วันนี้นางเอาบรรยากาศข้างทางมาฝากอีกแล้วจ้า มีแต่ขยะบานเลยค่ะทุกคน กินแล้วก็ทิ้งตรงนี้แหละค่ะ <laughs> มักง่าย โอ้ดูสิคะน้ำเน่า บานเลยค่ะทุกคน นี่เราอยู่บางปะกงนะทุกคน โอ้ยดูดิ เหมือนจะเป็นทุ่งนาก็ไม่ใช่นะทุกคน เขียวขจีเลนโดนฝนนะทุกคน สงสัยฝนตกเยอะแน่แถวเนี้ย บรรยากาศดีนะทุกคนครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกหน่อยๆจ้ะเมื่อเช้า แล้วก็หายเงียบเลยค่ะทุกคน ที่เขากว้างมากเลยทุกคน ที่ตรงนี้เนาะนี่กว้างมากเลย นี่ อีกหน่อยคงจะไม่มีที่ว่างเปล่าแบบนี้แล้วอีกหน่อยแบบคนจีนเขาก็จะมากวาดซื้อกันหมดแล้วทุกคน ทำเลติดถนนเนาะ ทำเลดีนะทุกคน เอารถมาจอดข้างทางทุกคนเอ้ย จอดเยี่ยวจอดเยี่ยว นี่แหละค่ะคนขับรถ เวลาเยี่ยวก็เยี่ยวเลย เวลาปวดอึก็วิ่งเข้าป่าทุกคนถือน้ำไปสักขวดหนึ่งก็จบแล้วค่ะ ง่ายๆ อุ้ยมีน้องหมาด้วย น้องหมาไปทำอะไรนั่นน่ะ สวัสดีจ้าแล้วเจอกันใหม่นะคะ น้องหมา น้องหมาห้องห้อง บ๊ายบาย แม่เห่าด้วย <laughs> แม่มีแต่ขยะนะทุกคน